สวัสดีค่ะป้ากุ้งสวนปิ่นฤทัยค่ะ วันนี้ป้ากุ้งก็จะเข้าไร่นะคะ เข้าไร่ค่ะ เข้าไร่ เพื่อมาตัดแต่งทุเรียนเล็กนะคะ พาเพื่อนๆมาดูวิธีการทำของที่ไร่ป้ากุ้งเลยค่ะ ไปค่ะ ไปด้วยกัน สำหรับทุเรียนเล็กที่ไร่ป้ากุ้งจะเริ่มตัดแต่งต้นสูงประมาณเมตรหนึ่งนะคะ ก็จะเริ่มตัดแต่งกิ่งตัดแต่งยอดแล้วนะคะ สำหรับต้นนี้ก็ ปลูกได้สักประมาณปีได้แล้วค่ะ สูงสักประมาณสองเมตรได้แล้ว อันนี้เริ่มตัดแต่งไปแล้วค่ะ พอดีช่วงนี้ฝนเริ่มหยุดแล้วก็เลยตัดแต่งได้อีกรอบหนึ่งค่ะ เนี่ยป้ากุ้งก็ตัดแต่งไว้แล้ว อย่างกิ่งแบบนี้นะคะ ก็จะตัดออกเลย ที่ป้ากุ้งตัดแต่งเร็วก็เพราะว่า เพื่อให้เขา เอ่อมีกิ่งแขนงกิ่งที่แตกออกมาให้กิ่งที่มีกิ่งที่ใหญ่สมบูรณ์แข็งแรงนะคะ ให้มันเป็นพุ่มใหญ่แต่ว่าไม่ให้สูงจะคุมเรื่องความสูง ก็ต้นประมาณนี้ก็เริ่มตัดยอดแล้วค่ะเนี่ย เนี่ยเริ่มตัดยอดได้เลย ตัดยอดเลยค่ะ การตัดยอดก็คือเป็นการคุมความสูงนะคะ ก็ค่อยๆตัดไปเรื่อยนะคะ จากประสบการณ์ที่ป้ากุ้งเคยทำมานะคะ ที่ว่าที่ผ่านๆมาเราไม่ได้ตัดยอดตอนต้นเล็ก ทีนี้ต้นมันก็จะสูงชะลูด แล้วมันไม่สะดวกที่ว่าจะทำการเก็บผลผลิตนี่มันจะลำบากมาก เพราะต้นสูงเกินไปค่ะ และถ้าต้นมันสูงเกินไปอีกอย่างมันสำหรับการคุม เพลี้ยคุมแมลงนี่มันจะลำบากมาก เวลาเราจะกำจัดศัตรูมันจะลำบากมากค่ะ อันนี้คือทุเรียนต้นนี้ก็เป็นทุเรียนต้นนี้สามปีนะคะป้ากุ้งก็จะตัดยอด นะคะ ตัดยอดแล้วก็ อันนี้ อันนี้ยังไม่ได้ตัดแต่งใหม่อีกทีนึง เพราะว่า กิ่งข้างบนนั้นมันก็เริ่ม นี่ต้องตัดกิ่งนั้นออก รออีกสักพักก็จะตัดออกนะคะ แล้วก็จะตัดยอดข้างบนอีกทีนึง จะคุมความสูงค่ะ จะเอาทรงพุ่มให้กว้าง สำหรับต้นทุเรียนต้นนี้ก็สามปีนะคะ อันนี้ก็พอตัดแต่งเสร็จแล้วก็จะได้ทรงพุ่มที่กว้างนะคะ มันจะกว้างแล้วก็สำหรับความสูงก็จะคุมไว้แค่ ให้สูงอยู่ที่แค่ตอนนี้ก็ พักไว้แค่ที่สี่เมตรก่อนค่ะ คือที่ไร่ป้ากุ้งก็จะต้องการให้ได้แค่ให้ทรงพุ่มเขากว้างนะคะ แต่ความสูงจะพยายามชะลอไว้ให้นานที่สุดค่ะ ก็ข้อดีมันก็ที่ป้ากุ้งบอกไปนะคะ ก็คือกำจัด ศัตรูพืชได้ง่ายนะคะ เช่นเพลี้ยพวกเพลี้ยต่างๆ แล้วก็ พวกเชื้อราพวกอะไรก็จะกำจัดได้ง่ายสะดวกในการเก็บเกี่ยวผลผลิตด้วยนะคะ สำหรับวิธีการดูแลทุเรียน เล็กของที่ไร่ป้ากุ้งก็มีให้ ให้เพื่อนๆได้ชมแค่นี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอให้มีความสุขในการทำเกษตรกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ